ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับขอบคุณ FC แฟนๆที่เป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง จากนาทีต้นจนถึงนาทีสุดท้าย ขอบคุณมาลัยน้ำใจ ครับขอบคุณ มาลัยออนไลน์ครับจาก FC ทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วย ทุกการแสดงของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ำคืนนี้ คำพูดใด วาจาใด กิริยาใด ไม่เหมาะสม ก็ขอกราบประทานอภัยแฟนๆเด้อ จากนี้ครับขอพี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ขอ FC ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกท่าน คิดเงินก็ขอให้เป็นเงินเด้อพี่น้อง คิดทองก็ขอให้เป็นทอง ขอให้เงินไหลนองทองไหลมา ประกอบธุรกิจการงานใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการ ประกาศฉบับเนี่ย
มีใบขับขี่มีบัตรประชาชน นายพานุวัฒน์คงชนะ
สถานที่ขอบคุณหลายๆครับพานุวัฒน์ด้วยนะครับพานุวัฒน์รับกระเป๋าด้วย
มีเงินอยู่จากบาทมีอยู่โอ้2,000 กว่าบาท
โอ้
20 บาท เอาเลยพี่น้องเด้อ
ขอบคุณครับ
รักค่ะรักจัง อุ้ยอยู่ซอดแจ้งเลย ไม่เคยเลยนะนี่ โอ้ผู้ใหญ่แหลมล่ะ ไปแล้วติ ไปข้างหลังหรือไปไหน
ว้าวบริการไม่พอแล้ว แจ้งเลยเหรอ ไปไหม
ออกโคราช ไป
เริ่มส่ง
ใคร โอ้ย ถ่ายรูปให้อีก่อน
เอาสวยๆด้วย
เดี๋ยวโทรไป
นอนมาก
เพื่อนเร็วๆ เพื่อนรักเร็วๆ เอากล้องโปรนะ ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม เร็วๆเพื่อนง่วงนอนแล้ว
ในรถแล้ว
โอ้ยอุ้งอิงเหรอ
กัน
ไม่ได้แต่งหน้าจำไม่ได้เลย น่ารักมาก หนี เอาผีจะมาถ่ายรูปกับคนได้ไง
เอาเข้าไปเข้าไป หนู ค่ะ
บอกคือบ่อันอีกคือจังปีกปลาเนี่ย
แม่ไม่ได้เข้าไป ส่งลูกอยู่วันนี้
เก็อีกก็ไม่ได้เก็บเลย
ได้เก็บตัว น้อย
คนอย่างพี่ติดกล้องไปนะ
ใครอ่ะ แม่ เขาจะบอก เอาอยู่หัน วิวนี่สวย
อืมแม่น
แม่เนี่ยวิวงามจัง
งามกว่าไทยเอาตัว
เดี๋ยวนะข้าห่วงทายน้องอุ๋งอิงอยู่ <laughs> วิวสวยมาก
หนาวไหมพี่หนาวไหม หนาวไหม
หนาว
ดีใจเดี๋ยวกูไปเปิดเบิ้ม
ไปถามหน่อย พ่อก็ได้
โอ้โห
กลับแล้ว
กระบอกเกียง
กลับแล้วแม่ไปไหมอ่ะ
ก็ว่าที่ไปนะ ย่านงัว ย่านประตู
ย่านมาตื่น
เออบ่ผ่านเท่านี้ว่าขัดจักเถื่อ
มันมานั่งกูมันคุ้มประพฤติ
โอ้ย
ไปที่ลูกบนนี่ลูก
เอียง เอียงเบิ้งฝ่ายเด้อฝ่ายบ่ไหว เอียงเบิ้งฝ่ายแน่
ได้จ้า
เบิ้งฝ่ายแน่เด้อ เบิ้งฝ่ายแน่ฝ่ายบ่ไหวดอก
เดี๋ยวกูได้การบอกคน
เออยุงชุดใส่ได้บ่ไปให้ไปซื้อๆเต้ยไปก่อนได้เรื่องชุดใส่ได้บ่5 บาท 10 บาท
เอาไปแล้วเสียละลืมลงลืมเนื้อ
เออ ลูกไม่ขับแม่อย่างแม่ลูกก็ตามแม่บอก
ลูกไม่ขับแม่
หนูลูกได้ขับ
แม่เดี๋ยวเจอกัน
อันนี้อุ้งอิงของผมมาเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจอกันค่ะกระสวยกันอย่างคนตั้งเวลา
ไม่เจอแฟน
ได้แต้มโพดได้แต้มโพด
โอ้ยไม่หลับเลยหลับไหมคะ
ผมหลับ
เอาเหรอเหรอ
ไม่มีคน
หนาวมาก
ไม่มีคนกอดมัน
อุ้ยอุ้ย <laughs> อันนี้ก็ไม่มีคนกอดนอนกันคนละเบาะ <laughs> อยู่ในรถไม่ไหวอ่ะลมมันแรงอ่ะหนาวอ่ะ
นอนอยู่ในเต็นท์ หลังจากนั้นเอาอาทิตย์ตามกัน
เอา
เอาละ เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวมาเล่น
หลังจากนั้น
สวัสดีค่ะแม่น้อยสวัสดีค่ะ
บ่หนาวบ่ โอ้ยหนาว
อากาศ บ้านเฮารถอยู่บ่ได้ โอ้ยแท้ติ บ้านเป่าพัดลม โอ้ เนี่ยมันเย็นนะเนี่ยมันเย็นหนาว
เอาไปซิมมัน
สรุปว่ามือได้เอาใจหลัก
<laughs>
มันเอง มันเองเอกลักษณ์การถ่ายรูปเลยเนาะ เอกลักษณ์ของการถ่ายรูป
<laughs>
วิวดีค่ะเฮ็ดได้
ใช่ใช่วิวสวย
ปวดข้อ
อากาศเย็น
เอกลักษณ์การถ่ายรูปมันเองสี่สุดเลย
พระเอกสุดหล่อ
เดี๋ยวบ่เห็น
โอ้จ้า